เพลิดแพรวแก้วมณีการศึกษา เลอค่าวาวับสลับสี ทอประกายงามน้ำใจและไมตรี อัญมณีงามตระการบนลานใจ มุทิตาคารวะ ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา วันทาองค์พระพุทธ วันทา องค์พระพุทธทางพระธรรมพระสังฆา นบคุณอาจาริยา ผู้สร้างการศึกษา พัฒนา มาเนิ่นนาน เป็นครูผู้เชี่ยวชาญ ยอดนัก บริหารเป็นตำนานเส้นทางครู วิชาและความรู้ ศาสิน ดำรงอยู่ เคียงคู่บ้านสรรสร้างคน ดังแก้วมณีชน ข้าลำเลิศสากลดำรงตน เป็นแบบอย่าง ช่วยชี้ให้เห็นทาง ความเคลา จึงเบาบางส่องสว่างดังแรงเทียน บริหารงานภาคเพียร ว่าราถึงกาเสียนมุทิตา มาไหว้วอน
คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ขอมุทิตาคารวะ ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในวาระเกษียณอายุราชการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านเอ๋ย สมคำลือเสียงกองดังทั่วปัตตภี ท่านนิพนธ์ก้องเวหาเพิ่นเป็นสี ซอยสางแปงเมืองบาน จากงานครูซอยเกลือซอยเหลือเอาใจไซ น้องหิ่งพิทยายังจำได้ทั่วพ่ายพื้นซืนสะออน บริหารกล่าวยอนงานน้อยใหญ่การจัดการ ทางเซกากล่าวขานประชานิมิตพิทยานุกูลนันไทยบ้านกะซืนส้ม หอมลอยล่มนิยมยองสายซองบริหาร ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญบุงคลานครพุน สาลนบารมี ปานดังดวงมณีแก้วอีสานค่ำอันลำค้า กองเวหาหนฝ่าพ่ายพื้นสู่เมือง ดาวขนองบึงท่องหลางสรรสร้างไว้เป็นห้อยอันเฮืองหุง คุณความดีไม้มุงผ้าทันจึงเจริญ คนสรรเสริญย่อยองพออเขตมือทอง เป็นคนดีสีสง่า เป็นผู้ซอยเลขาสพทสู้ขึ้น งามแท่ซืนสะออน ให้ท่านสุขเกษมทอนวาระการเกษียณ ไต่ถูกเทียนมาล่าแอนกวยถวยฟอน ว่อนถึงเทพพดาไทยปกไพร่ให้มานัง ย่อบายสีขึ้นตัง เชิญทันมาทรงพร สันแล้ว